สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาดูเรื่องแนวรับแนวต้านกันนะครับ เรามาเริ่มที่ หนึ่ง ชั่วโมงนะครับ ด้วยการซูมออก หนึ่ง ชั่วโมง โอเค นี่ลงมาปุ๊บ test นะครับ แนวรับตรงนี้นะครับ test ไป เอาละนี่คือผลลัพธ์ที่ได้นะครับ แนวรับ หนึ่ง ชั่วโมง แนวรับแท่ง หนึ่ง ชั่วโมง นี่คือผลลัพธ์ของแท่งแนวรับ หนึ่ง ชั่วโมงนะครับ ชั่วโมงเนี่ยที่เป็นแนวต้านได้ แล้วก็มีเหตุการณ์ reject นี่นะครับ ดูนะครับ นี่แท่งต่อไปเนี่ย reject ยาวเลย ใหญ่ขึ้นสุดลงสุด แสดงว่าแนวรับนี้เนี่ยมีประสิทธิภาพนะครับ ที่จะเป็นแนวต้านได้ ถ้าเขาขึ้นมาอีก เราก็กดสวนลงไปได้นะครับ นี่แนวรับแนวต้านตรงนี้ก็ใช้ได้นะครับ เพราะว่านี่ดูตรงนี้แท่งนี้เลย หนึ่งนาที แท่งนี้ขึ้นปลายไส้อยู่ตรงนี้ ขึ้นมาปุ๊บ อ้าวลง ขึ้นมาปุ๊บก็ลง แท่งนี้ก็เช่นกันนะครับ นี่ขึ้นมาปุ๊บก็ลง นี่กำลังลงนะครับ แสดงว่าแนวรับหนึ่งชั่วโมงเนี่ยเป็นแนวต้านที่ใช้ได้ โอ้เนี่ยลงมาแล้ว นี่ลงมายาวด้วย โอ้โห แล้วประกอบกับเทรนใหญ่เป็นขาลงครับผม ถ้าเทรนใหญ่เป็นขาลง ดูที่หนึ่งชั่วโมง นี่ดูกราฟนะ ทำ high สูงสุดอยู่ตรงนี้ ลงไปเรื่อยๆเนี่ย ทำ slope ลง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  ลงมาเรื่อยๆ ถึงแนวรับตรงนี้ เรากำลังลังเลขั้นสุดอยู่นะ สำหรับการวิเคราะห์นี้ ถ้าใครชอบกดไลค์ กด Subscribe และลิงก์สมัครอยู่ด้านล่างนี้ครับ ขอบคุณครับผม